สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 25 พฤศจิกายน 64 นะคะ ก่อนคำนวณ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเราไปดูวันที่ 24 ก่อนนะคะ เข่าบอเนาะพี่น้องเนาะ 24 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 นะคะ จากการคำนวณเนาะพี่น้องบนมา 6 7 3 ล่าง 38 วันนี้รอบเช้าไม่เข้านะคะ รอบบ่ายให้ 1 และ 0 นะคะ บนมา 2 6 6 ล่าง 4 5 นะคะ พี่น้อง วันนี้รอบเช้าและรอบบ่ายก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องมือนี่แหละพี่น้องมันสิเข่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ต้องเข้านะคะ ของวันที่25นะคะ บ่เข้าอย่าว่าใจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้าอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มันอยู่ที่เฮาเว้าดอกเนาะค่ะเนาะ วันที่25นะคะ ใจจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ จะเอาผลการออกรางวัล24มานะคะ พี่น้องบนและล่างนะคะ บน6 7 3ล่าง38นะคะ6บวก7บวก3บวก3บวก8ได้27ค่ะพี่น้องลบ1เหลือ26ลบ1เหลือ25นะคะ จับตัวเด่น2ตัวนะพี่น้องเนาะ เอาลงสีปากกาค่ะ จับตัวเด่น2ตัวนะคะ2ตัวหลังนะคะ เด่นรอบเช้าของหวยหุ้นนิเคอินะคะ อยู่ที่6และ5ค่ะพี่น้องคะ6และ5นะคะ มาดูเด่นรอบบ่ายนะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่24รอบบ่ายมานะคะ บนกับล่างเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องบน2 6 6ล่าง4 5นะคะ2บวก6บวก6บวก4บวก5ได้23ค่ะพี่น้องลบ1เหลือ22นะคะ ลบ1เหลือ21นะคะ พี่น้องจับตัวเด่น2ตัวหลังเหมือนเดิมนะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะพี่น้องของหวยหุ้นนิเคอิวันที่25พฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่2และ1ค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้อง 4 ตัวนี้วิ่งเข้าวิ่งออกได้นะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใจเจาะได้แค่นี้นะคะ ใจบ่กล้าเจาะลงให้เนาะพี่น้องเนาะ ใจมีดวงเป็นแค่แนวทางนะคะ มีดวงเท่านี้เนาะพี่น้อง ดวงจับไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ พี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากไว้เหมือนเดิม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เจกะสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ